อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ วันละคำถามก็กลับมาพบเจอกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีคนถามมาว่า ละหมาดไปด้วย แล้วก็อั้นปัสสาวะอุจจาระ อั้นผายลมไปด้วยเนี่ย การละหมาดจะซอฮ์ไหม ใช้ได้ไหม คำตอบนะครับ คนที่ละหมาดไปด้วย แล้วก็อั้นอุจจาระปัสสาวะจะออกแล้ว อืดอืดอืดนะครับ หรืออั้นการผายลมหรือที่พวกเราเรียกตดเนี่ย อันนี้เนี่ยไม่ดีนะครับ อุลามะได้วิเคราะห์หะดีษของนบี เกี่ยวกับเรื่องที่นบีพูดว่าไม่ถือว่าเป็นการละหมาดสำหรับคนที่อั้นอุจจาระปัสสาวะเนี่ย กลุ่มหนึ่งก็บอกว่ามักรุฮ์ กลุ่มหนึ่งก็บอกว่าใช้ไม่ได้ เวลาสรุปแล้วเนี่ยไม่มีใครเลยส่งเสริมให้ละหมาดในสภาพที่อั้นอุจจาระปัสสาวะ รวมกระทั่งการผายลมหรือเรียกตดนั่นแหละครับ ฉะนั้นการละหมาดของเราอย่าละหมาดในสภาพที่อั้นตดนะครับ หรืออุจจาระปัสสาวะนะครับ มันไม่ดี ทำให้ละหมาดของเรานั้นเกิดอาการไม่สมบูรณ์ขึ้นมานะครับ